สวัสดีครับ วันนี้แบงค์คนเดิมจะพามาชมนี่ครับโม่งน้อยนะครับ วันนี้มีรถ จัดทรงแล้วจัดทรงซิ่งทุกคันอ่ะ มีให้เลือกกว่า 15 คันเลยครับ มียังทำไม่เสร็จอีก เยอะเลยข้างหลัง วันนี้เอาที่พร้อมก่อนนะครับ มาถ่ายให้ชมนะครับ คันแรกเจ้าคันน้ำเงินนะครับ ปี 2012 ปี 2012 โม่งน้อยจะเริ่มดาวที่ 150,000 บาททุกคันนะครับ เห็นพี่ๆถามมาพอเวลาผมบอกเงินดาวไปพี่ๆก็จะตกใจนะครับ โม่งน้อยนี่จะจัดได้น้อยนะครับ แล้วก็จะใช้เงินดาวที่ 150,000 บาททุกคันนะครับ ผ่อนก็อยู่ที่ปีรถนะครับ คันนี้คันน้ำเงินปี 2012 ราคา 555,000 บาทนะครับ คันถัดมาคันสีแดงนะครับ คันสีแดงตอนแรกติดจองนะครับ พอดีลูกค้าเปลี่ยนสีนะครับ ก็คันนี้ปี 09 ตั้งราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับ ปี 09 นะครับ เริ่มดาวที่ 150,000 เช่นกันนะครับ คันถัดมาครับ เทาแลมโบ ปี 2018 นะครับ ภายในครบนะครับ ปี 2018 ตั้งราคาไว้ 729,000 บาทนะครับ 729,000 บาท คันเขียวนะครับ คันเขียวเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ปี 2010 ราคา 659,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นปี 2015 นะครับ ปี 2015 ตัว GL นะครับ ตัว GL แท้ ราคาตั้งอยู่ 675,000 บาท เริ่มต้นดาว 150,000 หมดทุกคันนะครับ คันนี้ติดจองอยู่นะครับ แต่ไลฟ์ให้ชมก่อนนะครับ คันนี้ปี 2013 นะครับ ปี 2013 ราคา 569,000 บาทนะครับ ปี 2013 เดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นอีกนะครับ มีอีกเยอะเลยม่วงน้อย ใครสนใจคันไหนก็ ขอดูรูปภายในได้ทุกคันนะครับ คันนี้ สีแดงคันนี้ครับ ปี 2013 แต่ง เต็มเลยครับ VIP เต็มเบาะหุ่นยนต์ ภายใน VIP นะครับ แต่งทรงซิ่งนะครับ ปี 2013 ตั้งขายอยู่ประมาณ 600,000 650,000 นะครับ 650,000 เริ่มต้นดาวที่คันนี้เริ่มต้นดาวที่ 180,000 นะครับ คันนี้แต่งเยอะหน่อยนะครับ นี่สีเทาแลมโบปี 2011 ปี 2011 ตั้งราคาอยู่ที่ 589,000 ครับ 589,000 ภายใน VIP นะครับ คันนี้ปี 07 นะครับ ปี 07 สีเทาแลมโบเหมือนกันนะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 450,000 นะครับ ตัว GL แท้นะครับ 450,000 คันนี้ปี 07 สีบอล คันนี้เงินสดอย่างเดียวนะครับ ราคา 428,000 บาทนะครับ 428,000 บาท คันนี้ปี 18 ครับ เพิ่งมาใหม่ครับ ปี 18 ภายในทำแล้วเรียบร้อย ปี 18 ราคา 658,000 บาทนะครับ 568,000 บาท พี่ชอบคันไหนก็อันนี้ได้เลย ขอดูภายในได้เลยครับ โม่งน้อยมีให้เลือกกว่า 15 คันนะครับ ตอนนี้จัดโม่งน้อย โม่งน้อยก็กระแสกำลังมาครับ เลยจัดให้เลยครับ มาเลือกชมได้นะครับ โทรหาผม 0874966642 แบงค์คนเดิมครับ